ท่านผู้ชมครับ อันนี้คือผลงานการวิจัยที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะฮะ
ครับผม
UNC Pro Joy แล้วก็ UNC Calcium ซึ่งหลาย ๆ คนก็เคยพิสูจน์มาแล้วจากรายการแฉเนี่ยแหละ แต่วันนี้ฟังดี ๆ นะฮะ คุณได้ UNC Calcium 1 แล้วก็ UNC Pro Joy อีก 1 ซึ่งปกติเนี่ย 2 ชิ้นเนี่ย 3,980 บาท
ครับผม
แต่วันนี้เหลือเพียง 1,990 บาทเท่านั้นไม่พอนะฮะ
ลดไป1,000
เราแถมนี่ไดร์เป่าผมอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
แถมไดร์เป่าผมให้อีกหนึ่งอัน
โอ้
ว้าว
ได้บอกผมอีกหนึ่งอันเลย
ไดร์เป่าผมอย่างนี้ให้อีกอันหนึ่งนะฮะ
ครับผม
จริง ๆ วันนี้เราเอาไปเลยไดร์เป่าผมนี่ดีไซน์สวยงามสวยงามจริงๆนะฮะ
ครับผม
เราแถมไดร์เป่าผมแต่เอาจริงนะ วันนี้ UNC Calcium 1 UNC Pro Joy 1 อันนี้จาก 3,980 วันนี้เหลือเพียง 1,990 บาทนะฮะ คุณ add ไลน์เข้าไป @unc.health @unc.health และเชื่อนะฮะว่าชุดแรกก็เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ
อืม
คุณลองดูก่อนแต่ขอให้กินต่อเนื่องสักหนึ่งเดือน
อืม
วันนี้คุณ
อืม
add ไลน์เข้าไป @unc.health หรือสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะฮะ หรือ Facebook IG เดี๋ยวค่อยไปติดตามที่ unc.health เอา แต่วันนี้ในรายการของเราเนี่ย คุณสามารถซื้อได้ในราคาที่แบบพิเศษสุดๆเลย